ขอขอบคุณคำแปลจากเพจอ่านไปแปลไปด้วยนะครับ สามารถเข้าไปกดไลค์ กดติดตามได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ สามารถโดเนทสนับสนุนความเลอะเทอะได้ที่นี่เลยนะครับ หมอพ่อมดเซียนพิษ ห้อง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  ออดออด ห้อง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  หือ แย่งชิงดินแดนงั้นเหรอ อ๋อง หือ หือบาดเจ็บสาหัสงั้นเหรอ จอก หิวจัง แกมีปัญหาอะไรกับฉันหรือไงหือ โอ้ อ้า อ้าวไปไหนน่ะ หือถือว่าแกฉลาดนะ แถมยังเชื่องอีกด้วยสิ หือ ดอนเชอร์คัส พ่อมดหมอผีนั้นควบคุมได้สามสิ่งคือแมลงกู่สัตว์ร้ายและกู่มนุษย์ กู่มนุษย์นั้นเป็นสิ่งต้องห้ามร้ายแรง แต่ถ้าเป็นสัตว์ร้าย มันต้องเท่มากแน่ๆฮ่า ฮ่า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  เอาละไปช่วยพวกเขาต่อดีกว่า ความเร็วของเสือ เอาละไปเลย แอะเฮ้ เฮ้อไม่ไหวสินะ โทษทีนะไว้ฉันจะกลับมาเล่นด้วยก็แล้วกัน ที่นี่สินะ ทุกคนรอฉันก่อนนะ หวังว่าทุกคนจะไม่เป็นอะไรนะ